ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้นะคะ ไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไปไวๆเลยไม่ต้องไปช้า เพราะว่าไม่มีผลให้ดูนะคะ เพราะว่า วันนี้เพิ่งจะลงคลิปไม่ได้ลงมาหลายวันแล้วนะ แต่อยู่แต่ในกลุ่มนะจ๊ะทุกคน นะคะ เอ๊ะ เอ๊ะ 10นะจ๊ะ 1070นะทุกคน นะจ๊ะ ไปแบบไวๆนะทุกคนจ๋า1070นะทุกคนจ๋า <laughs> 12มันจะอ๋อนี่ วินวันนี้วิน6ตัว ถ้าไปแค่2กับ8ก็21 25 28จ้า นะคะ เด่น1กับ9 10 14 17 92 95 98นะ10 14 17 92 95 98ค่ะ ไปแป๊บนึงทุกคนไปหาปากกานี่กัน แป๊บเดียวแป๊บเดียว มา นี่นะทุกคน ชัดไหมชัดอยู่นะชัดอยู่เอาไม่ได้เก็บกัน นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ